สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยครับ สวัสดีปีใหม่ครับ เอ่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะเข้ามาเนาะครับเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สายปาร์ตี้ได้เฮผับเปิดยันเช้าพี่น้อง อ่า ฉลองปีใหม่ หกสิบเจ็ด โอ้ เปิดตั้งแต่คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ฮอด หกโมงเช้าของวันที่หนึ่งพี่น้อง ข้ามปีเลย มื้อวันที่ สามสิบเอ็ด นี่เปิดฮอดเช้าเลย ครม. ไอ้ทางครม.อนุมัติให้พี่น้อง มื้อ เอ่อ แล้วมีหลายจังหวัดที่อนุญาตให้ผับเปิดเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์มีแฟ้มภาพมีแฟ้มข่าวอยู่ ก็เข้าไปเบิ่งเนาะครับเนาะ เข้าไปเบิ่งซะก่อน
ข่าวดีมาบอกสำหรับสายปาร์ตี้นะคะ เพราะว่าล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ เคาะแล้วค่ะว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมต่อจนถึงเช้าวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนที่ไปเที่ยวผับคุณเที่ยวยันหว่างได้จนถึง หกโมงเช้า
อุ๊ย
วันเดียวเท่านั้นนะ
ไม่ต้องนอนกันแล้ว
ไม่ต้องนอนเลยสำหรับสายปาร์ตี้นะ ถ้าไหว ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มีการพูดถึงที่มีการขอในส่วนของกระทรวงมหาดไทยก็คือเปิดผับตีสี่ ห้าจังหวัด
ครับ
คาดว่าน่าจะมีผลบังคับใช้ สิบห้า ธันวาคมนะคะ ตามที่รัฐบาลได้มอบหมายให้ทางกระทรวงมหาดไทยออกข้อกำหนดการเปิดปิดสถานบริการ เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยว กรมการปกครองตอนนี้ยกร่างกฎกระทรวงกำหนดวันเปิดปิดสถานบริการปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสนอครม.สัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดทางคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงนามในร่างกฎกระทรวงแล้ว ขั้นตอนต่อไปเหลืออีกนิดเดียวค่ะ
ครับ
ประกาศเป็นในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็จะบังคับใช้ซึ่งคาดว่าสำหรับในส่วนของการเปิดผับตีสี่เนี่ยถึงตีสี่ ห้าจังหวัดเนี่ยนะคะน่าจะบังคับใช้ สิบห้า ธันวาคม ซึ่งสำหรับในพื้นที่ ห้า จังหวัดมีที่ไหนบ้าง สถานบริการในกรุงเทพมหานคร
ครับ
สอง ภูเก็ต สาม ชลบุรีค่ะ สี่ เชียงใหม่ และ ห้า ท้องที่อำเภอเกาะสมุยของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเท่านั้นนะคะ เฉพาะอำเภอเกาะสมุยนะ
ครับ
นอกจากนี้สถานบริการที่ตั้งอยู่ในสถานที่ตั้งของโรงแรม สามารถเปิดบริการได้ถึงตีสี่ของวันรุ่งขึ้นเช่นเดียวกัน โรงแรมได้ทุกที่เลยถ้ามีสถานบริการนะคะ
ครับ
และอย่างที่บอกค่ะล่าสุด เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่นี้ สถานบริการสามารถเปิดบริการในคืนส่งท้ายปีเก่า สามสิบเอ็ด ธันวาคม ไปจนถึง หกโมงเช้าของวันปีใหม่คือ หนึ่ง มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขณะที่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบาย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติย้อนกลับไปจำได้ไหมวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา เขามีการประชุมเรื่องนี้แหละ เรื่องของการเปิดผับถึงตีสี่ใน ห้า จังหวัด ทีนี้เขาก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยโอ้โห
อืม
ดื่มถึงตีสี่เนี่ยเดี๋ยวเมาแล้วขับหรือเปล่า
ครับ
นะคะ ล่าสุดเขามีคำแนะนำนะ เป็นการขอคำแนะนำให้สถานบันเทิงสถานบริการเนี่ยหลังจากที่ลูกค้าจะกลับบ้าน
ครับ
ถ้าคุณขับรถมาเขาจะแจ้งกับลูกค้าบอกว่าอ่ะหนึ่งขอวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก่อน ถ้าสูงกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้านั่งพักคอย จนกว่าปริมาณแอลกอฮอล์จะลดลง
อุ๊ยแต่เข้าไปนั่ง สิบ นาทีก็น่าจะเกินแล้วนะ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ
ครับ
อันนี้ขอความร่วมมือ สมมุติว่าลูกค้าไม่ยอม
อืม
หนึ่งก็คือโทรศัพท์ตามญาติให้มารับค่ะ หรือถ้าไม่มีญาติก็คือใช้บริการแท็กซี่หรืออาจจะเป็นบริการที่มาขับแทนคนที่ดื่มแล้วก็ไม่สามารถขับได้
ครับ อืม
อันนี้เป็นการขอความร่วมมือ ไม่รู้ว่าจะบังคับใช้จริงได้หรือไม่นะคะ
ครับผม เดี๋ยวก็ต้องรอ นี่เป็นการทดลองว่าจะ น่าจะมีวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้
อ่านี่แหละครับ อ่าท่านท่านอนุทินชาญวีรกุลเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้ เฮ็ดแบบแผนหรือว่าระเบียบออกมา ในส่วนของ การเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สิเข้ามานี่ ก็ขอให้เป็นปีโชคดีนะครับเนาะ นักท่องเที่ยวหรือว่า อ่าวัยรุ่นทั้งหลาย สายปาร์ตี้ ตืดๆโอ้ พี่น้องเอ้ยเปิดฮอดเช้าเบิ่งทีละหลายจังหวัดพร้อมเด้หลายจังหวัดพร้อมก็เวลาเมาเวลากินก็พยายามให้มีสติแล้วก็ถ้าเมาก็อย่าไปขับรถขับล่างเนาะครับเนาะมันเกิดอุบัติเหตุมามันจะยากยุ่งยาก อ่าบ่ได้ยุ่งยากเจ้าของผู้เดียวเด้มันยุ่งยากไปเบิดอะพี่น้องกับเกิดอุบัติเหตุมาไปตำเขา เสีย ชีวิตหรือว่าเจ้าของเสียชีวิตนี่ก็โอ้ยากเด้พี่น้องเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ ให้ระมัดระวังกินแบบมีสติท่องเอ่อกินกินเล่นเล่นก็ให้มีสติ บ่แม่นว่าพ้นจากปีใหม่ไปโอ้ <laughs> ตะกี้สมัยตะกี้นี่พ่อใหญ่กานต์เป็นวัยรุ่นนี่โอ้กินคืนไหนคืนนั่นพี่น้องเอ้ยกินเบิดคืนพอละ อ่าอีกมื้อนึงหาต้มมาม่ากินเด้อบ่นี่ <laughs> เนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ อายุหลายขึ้นมา แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์นี่ก็ฉลองเฉลิมฉลองปีใหม่สู่ปีคือกัน เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดนี่ก็ มีการ อีหยังอ่ะมีการ เอ่อ ตั้งจังหันเนาะครับเนาะสวดมนต์ทำบุญไหว้พระสวดมนต์ศาลากลางบ้านพุ่นละมีการจับฉลากของขวัญเอ้ยเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะได้ทายบ่ได้ทายบ่ฮู้เนาะเพราะว่าปีใหม่นี่ก็ยากกับเครื่องเสียงอยู่พ่อใหญ่กานต์ก็ได้ไปเปิดให้เพิ่นร้องคาราโอเกะกันเนาะเนาะนี่นะครับวิถีชีวิตวิถีไทยบ้านคนอีสานบ้านเฮา ก็ทำบุญไหว้พระเฒ่ามาแล้วเนาะครับเนาะแก่มาแล้วก็อยู่กับบ้านกับซองเฮ็ดให้กับลูกกับหลานม่วนอยู่นำบ้านนี่ล่ะ อ่าทั้งผู้เฒ่าผู้แก่อ่า วันที่สามสิบเอ็ดเนาะครับเนาะ ก็ มีการจับฉลากของขวัญเช้าวันที่หนึ่งก็ทำบุญเลี้ยงพระ มีการทำบุญตักบาตรนะครับเนาะ จังหัน อ่า ที่ศาลากลางบ้านนี่ล่ะ เฮ็ดทำบุญบ้าน ทำบุญหมู่บ้านซุปี เป็นจะเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่าปีนี้กิจกรรมภายใน หมู่บ้านเนี่ยพ่อใหญ่กานต์ก็จะได้กลับมาร่วมในส่วนของพุ้นน่ะ หลังวันที่หนึ่งพุ้นละ พ่อใหญ่กานต์จะได้กลับมาร่วมในชุมชน หมู่บ้านพ่อใหญ่กานต์เนาะครับเนาะ ปีนี้ก็เบิ่งฟืนไฟให้เพิ่นจักหน่อยก่อน เพิ่นว่าจะจัดยิ่งใหญ่อยู่ จะมีฮอดหมอลงหมอลำมันก็รอเบิ่งซะก่อนว่าจะเป็นแนวไหน กำลังประชุมหรือว่ากำลังปรึกษาหารือกันอยู่ ปีกายนี้มีการแข่งฟุตบอล อ่า ทีมเยาวชนแล้วก็ทีมผู้เฒ่า <laughs> เออ ทีมผู้เฒ่า ทีม โอ้ ออกกำลังกายร่วมกันเนาะครับเนาะ ก็ถือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านในชุมชน ผู้นำชุมชน แล้วก็รวมไปถึง อ่า ผู้ที่มีความรู้ มีความสามารถพี่น้อง และมีกำลังศรัทธา มีกำลังทรัพย์ ร่วมกันจัดกิจกรรมปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขึ้นมา ตามปกติหั่นละ แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ ก็จะม่วนเติบอยู่พี่น้อง เออ ก็ม่วนเติบอยู่ กินปลานำกันเนาะครับเนาะ มาจากกรุงเทพกรุงไทยลูกหลานก็มากินข้าวกินปลาร่วมกัน โอ้ ม่วนหลายเติบอยู่ แต่ว่ากินก็ให้มันหูจักประมาณเจ้าของหั่นนะเนาะ ถ้ากินหลายโพดก็จะได้เจ็บได้ปวดมา มันสิยากกับครอบครัว มันสิยากกับผู้อื่นน่ะแน่ อ่ะ ก็ด้วยความปรารถนาดีจากพ่อใหญ่กานต์Channal เนาะครับเนาะ ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า แล้วก็สายปาร์ตี้เด้อ อ่า สายปาร์ตี้ ทางท่าน อ่า อนุทิน อนุทินชาญวีรกุลเนาะครับเนาะ ก็ได้ เฮ็ด มาตรการในส่วนของต้อนรับปีใหม่ ส่งท้าย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาแล้ว ก็ เวลาออกมาแล้ว เวลาไปกินไปเที่ยวหยังก็ให้ระมัดระวังเจ้าของเด้อครับเด้อ อาโชคดีมีไส้ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องที่สิเข้ามาเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ